ตลาดนัด ตลาดนัดบ้านโคกแล้งมื้อนี้ พาคิวมาซื้อเครื่อง น้องกิฟ น้องแก้มได้เกิบ ใช้เกิบใหม่ โอ้ย แก้มได้เกิบใหม่ กิฟได้ กิฟได้สุด ใช้ไอคิวดิ ไปພຸ້ນ ไปนำไอคิวພຸ້ນลูก แก้มย่าง ย่าง ย่างลูกเนี่ย ພຸ້น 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 คิวไปละພຸ້น พี้ลูก มาพี้ มาพี้ ไปພຸ້น ไปนำไอคิวພຸ້นไป โอ้ คนหลายมื้อนี้ ตลาดนัดบ้านโคกแล้ง
มันสิได้เลยเนาะ
ตลาดนัด ตลาดนัดโคกแล้ง ตลาดนัดโคกแล้ง ซื้อให้น้องกันเถอะ ซื้อลูกชิ้นให้น้องกัน <laughs> โอ้ย มีฮอดหัวงัว